ยานส่งเสบียง ของโปรตุเกสได้ทุบสถิติในการเดินทางถึงสถานีในอวกาศได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งยานส่งเสบียงของโปรตุเกสสำนักข่าว AFP ได้รายงานวันที่ 25 เมษายนถึงความสำเร็จในวงการอวกาศหลังจากที่ยานขนส่งเสบียงของประเทศโปรตุเกสชื่อว่า MS-14 ของรัสเซีย ได้ทุบสถิติหลังจากเดินทางโดยจรวดที่ชื่อว่าโซยุส จากฐานปล่อย ไบโคนูคอสโมโดรม ในคาซัคสถานมาถึงสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เมื่อเวลา 5:12 น.ตามเวลามาตรฐาน สากลโดยใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงกับอีก 20 นาทีในการขึ้นแท่น เป็นเที่ยวบินในอวกาศที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ นอกจากยานที่ชื่อว่าโปรเกรสจะมีภารกิจหลักในการขนส่งของที่ใช้จำเป็นสำหรับนักบินอวกาศที่ประจำการบน ISS ซึ่งในครั้งนี้บรรทุกเชื้อเพลิงน้ำอาหารและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เสื้อผ้าและยาซึ่งมีน้ำหนักรวมถึง 2.5 ตันโดยการทำลายสถิติในครั้งนี้ยังถือเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปี วันชัยในทวีปยุโรปภายหลังกองทัพนาซีเยอรมันยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขหลังพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปี 2488 และจากนี้ซึ่งปกติแล้วประเทศรัสเซียจะฉลองด้วยการจัดพิธีสวนสนาม และแสดงแสนยานุภาพของกองทัพอย่างยิ่งใหญ่ที่จัตุรัสแดงใน กรุงมอสโกในวันที่ 9 พฤษภาคมของทุกๆปีแต่เพราะว่าปีนี้มีวิกฤตโควิด -19 ได้แพร่ระบาดซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียจึงประกาศให้เลื่อน การจัดกิจกรรมออกไปก่อน